อาจ้า <laughs> เห็นกล่องมาได้ได้ผ่านเรื่องไอ้หิวใส่เลยได้ สบายดียามแรงพี่น้อง สบายดีเอ้ยแขวในทู่เยอะบ่ป่าลุงว่ะปิ้งปิ้งเลยปิ้งปิ้งใส่ปลาใส่ลุงนะ บ๊ายบายสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับทำไงสวัสดีครับ สบายดีป่าลุง มากินข้าวกับหยังลูก มากิน มามกับหยัง บอกป้าบอกลุงลูกบอกล่ะกินมันกินมามกับหยัง มาน้องเนยมา มาเด้อพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกัน มื้อนี้มี ตำปลาใส่หน่อไม้สมพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาคอ แล้วก็ ปลากระป๋องหนึ่งมักเซเวอร์ มากระทิน
หนักเซเวอร์
นมกาสิสั่งมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ย
หนัง
อยู่ลาวบ่มีขาย
หนัง
อ้าวดาวขาตัง กินกินไปจะค่ำเลย
มาทำนะ
หลายคำอยู่
สามสี่ห้าคำหกคำ
สามสี่หาคำหกคำ มันอยากคมคม จ้ะ มาน้องเนยกินข้าวลูก
สวัสดีป่าลุง
น้องเนยบ่ได้มานอนนำ เป็นประมาณสองสามอาทิตย์แล้วเนาะ
ทิศหนึ่งนะครับวันมา
มันสองถิ่นนะ
แม่น ประมาณสองอาทิตย์ บ่ได้มานอนนำ
มามาลูก มัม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 
กินข้าวนำกันเด้อปลาลุงเด้อลุยเลยเลยกินแล้วจะไปเบิ่งหนัง
มัมมัมมัม มัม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  มัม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 
พอแล้ว กินกินน้ำบ่
ดึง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 บ่อด
กินแล้วอดเนี่ย
ลดทุน
ลดทุนโอ
ดึง้ดึง
เป็นครั้งแรกที่บ่ได้ลดทุนบ่ลุงแซมดู
ดึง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 สบายดีพี่น้องบ่ได้กินข้าวแรงบ่ค่อยได้กินข้าวแรงดอกผม
โอ้ ดูพอดาวลดทุน
ดึงดึงดึง ลดทุนแล้ว
อ่า
เศร้าอันนั้นน่ะ กินข้าวก็กินบ่หลายกินแต่น้อยลงแล้ว
โอ้ย ถึงบ่ได้สิใหญ่อันเล่านะ
ตักข้าวแล้ว
พอดีกระสอบก็ยังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ยกระสอบเขาเฮาสั่ง เอออีหยังลูกล่ะอีหยัง
อ่าฮะ
มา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 
บนเพชรบ่เพชร
กินได้กิน
บนเพชรบ่เพชรนั่นมันเลย
เพชรก็กินหน่อยบ่เผ็ดบ่ จะ แพงเด้ แพงกันหน่อยเด้ แพงกันหน่อยเด้ สบายดีป่าลุงสบายดีสบายดี เห็นแล้วนี่สบายดีสบายดีป่าลุง จือเยอะ
ถ้าจะว่าอยู่กันลุง
สบายดีแล้วตัว
มามาเร็ว
ไม่ใช่วันนี้มาไปรู้ไหม อยู่บ้าน วันจันทร์จะไปโรงเรียนอยู่บ่เนย
ไป
มามาเร็ว
อืม โรงเรียนแล้วเหรอ อืมแซวๆอยู่โรงเรียน
เร็วมาเร็ว ลูกจ๋า
เขามาขายลูกชิ้นอยู่เหรอ
อืม
มา
ซื้อยังกิน
ไปบนนะขาย
ซื้อยังอ่ะ
มันคืออก
อืม
สีหันสีเขียวบ่
เออ ฮะ
ให้เที่ยวคนหนึ่งบ่
อืมน้ำแม่ค่ะ
ไปขายไปขายบ่
แล้วขายน้ำปั่นแน่มันจะได้ขายอยู่เนาะแล้วผมมีเวลาเท่าไหร่
อือฮึ
อากาศมันเริ่มร้อนแล้วจอกไปหาคลิปอะไรอย่างนี้
อันนี้อันนี้
จอกเจ็ดเอาจอกที่เปิดข้าว
อืม จอกคลิปพังครับ
ดอกละสิบบาทจ้าเด็กน้อย
อืมจอกหน่อยเอาเนาะ
จอกน้อยเอา
จอกหน่อยเจ็ดพันจอกหน่อยสิบพัน
ที่ได้ขายอยู่หรอ ปั่นขาย นิดหน่อยเข้ากันมากินนั่นแหละเนาะ
จริงน้อยน้อยอ่ะจริงน้อยน้อย น้ำต้มเบิดทำเอ้ย
กดเย็ดบ่เนี่ย
ปนปลาตอนน้อยถูก
เฮ็ดก็มีอะบ่ได้ผล อืม
น้องเนยไปได้ข้าวไหมแบบไปรู้เลย
บัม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 
ไม่น่ายว่าเนยบอกให้ฟัง เอานายนางเราให้ฟัง เขาได้เฮ็ดผัวไม่ได้ไปเงี้ยงเราบอก ไม่ได้เบิ่งจะเฮิงนะบอกละครนะ ตะ แม่มัมมัม กินเผากันเด้อสิได้มีนมมาห้ามเด้อ อืม
อันนี้นะหากลับมามาเหมือนกันนะ อ่าหากลับมามาจึงน้อยน้อยอ่ะจริงน้อยน้อยจริงน้อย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 อืม
อืม จ้ะ
เราวาง
จ้ะ แพงเด้อ แม่กินหลายๆสิได้มีนมให้บักหลาเนาะ อืมแพงกันแพงกัน
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว หนูมาลีอาบน้ำให้แมว
โอ้ยพอร้องเพลงให้ให้ถูกใจฟัง
เมียวเมียวเมียว
อืมแพงแพงกันจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อืม เมื่อนี้ น้องเนยโดนน่ะ โดนเต่ากัดมือปะลุงเอ้ยแม่นบ่เนย
กัดแขนสิ
กัดแขนบ่ ห้องค่อยไว้น้องเนย อืม อืม มาห้ามกัดแขนเลยเนยบ่ลูก เออมาห้าม
ก็
มาห้ามคันแขวบ่
น้ำไผ่เอ้ยเนอเอ้ยเนอผมมาหาถาม
อืม แม่นบ่ลูก ว่าให้แล้วเลยบ่ บ่
ทำนะมามา เร็ว เนี่ยในมือคน
ไปเบิ่ง
ติดละ
ไปทางนั้น น้ำน้ำ
หมับหมับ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  มับมับ
ไปเบิ่ง
ขีบขึ้นเหลือแหนบ
ไม่อยากได้อะไรเลยเนี่ย ซื้อซื้อเด้อ มาบ่ได้แล้วขนาดนั้นมาให้แม่กินมา เนี่ยมึงห้ามเอาเนี่ย ลูกแทน
ทำนะ
อะไรลูกมันนัก อันนี้เอาเอาของป่าน ปลาแพนปลาแพนถือหายได้เลย
อ่ะเอามามา อืม กินจะได้ไม่หิว
อืม
ที่แล้วพอกันไป รอจับไก่ไก่มันกินเขาเขา
ไปห้องกินเขาเขา
แค่ถุงไปแล้ว ถ้าไปถุงไม่จับไปเพิ่งต่อ
ปล่อยมันไปซะ
มามามา มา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  มาได้
น้องเนยกินทอดนอกอย่างบ้านน้องเนยน่ะ เป็นยัง
งอ
จุ๊บ จ้ำ อืมจ้ำ <laughs> อ่ะป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนแม่ ป้อนแม่
ระวังหนังฮะ
ไม่เหรอ ดูกัน โอ้กินแล้ว
ก็กระเพาะคือ
ตุ้ยแล้วเมียบ่มัก
<laughs> ดูแลเมียบ่มากก็
เมียให้กระจมตุ้ยไล่เมียบ่มัก
มาคนเดียว
อือฮึ ลีเลยเนยตุ้ยไล่เมียแห่งบ่มักละ
บ้า
อืม แล้วหุ่นกลับมาคือเก่า
แข็งแรงคือเก่าอะ
อืม
โอ้คนเดียวกินแค่จะห้ามกิน
รถแดกโผล่บ่มีได้ของมึงแห่งบ่เนย
น่ะ
มันไม่โผล่ได้
เอ้ยเดี๋ยว
อันนี้
เอาบ่ได้แม่ลูกป้างเฮิงกู
มันก็หลดลง
กระโดดลงจำนี่แล้วพอดีพอดีรอ
หมดก็ที่ดีมันก็ตุ้ยขึ้นแล้ววะ อ้าว มา มาเร็ว
แกงหัว ที่สำคัญ
ให้แม่เอาลองมาเกี่ยงกินเนาะมัน
เอามา อับหนึ่ง เบิดแล้วมันได้แต่กระดูก ตับผม กระดูกก็เป็นของข้อ
ไม่ใช่ว่าหุ่นแบบนี้
ไม่กินไก่ยุบไปละ
โอ้ย บ่
ผมมี ให้กินอ่ะ
เอามี เอา
คือหงหามเมื่อตอนเดียว เออ น้องกินข้าวกับยังเลย ถ้าปลาลุงปลาลุงกินข้าวกับยัง
หาลูกกินข้าวกับนะ
บ้า อันนี้ อืม
ลูกกินผักกะเพรา
มันบอก
อืม กระจกเกลือ เอาละ
อย่าเฮ็ดนะ น้ำเปื้อน อืม กระดูกไหม แอะแอะยังมันสิติดคอ
มันยังบ่น
ล้างมือหรือเปื้อนอยู่นี่ บ่ให้ลูกบ่ให้ นั่งซื่อๆกันสินั่งนั่นน่ะ หาไอ้โดไปผมไปเจอเขามานะไอ้พอเด้อ มา
โอ้ ก็แม่ก็เผื่อบุญ
บ่เฮ็ดลูก มันจะความนะลูก
คนไหน
มาเฮ็ดเอามา มันจะเอาเข้าปากมันจะแทงคอ ไปไปยืมพอปะ
มันพอปะ
พอเอามาเกี่ยงให้กินแน่เด้อ
จะไปเป่าลูก
มาสม ไปเอามาสมไปลูกไปเอามาสมในทนเด้ น้ำพอเด้อ
ไปปะเอาสมปะ
สมพอซื้อมาหาเนี่ย
สมปะ
มาเด้อ
สมปะ ไปเราจะเอาหมักสุกเอาไปเอาหมัก
เอามาเกี่ยงเด้อ
ในตู้เรามีหมักส้ม
พอกันใหม่เด้อปะลุง
มีหมักส้มเนี่ยหมักส้มหายไปไหน
น้ำเพิ่นไปกินหมักสม ขอบคุณที่เขามาหับส้มเด้อสบายด
ในตู้มีหมักส้ม
ี อืมดูลุงผม